สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boonpharuay ครับเมื่อนี้แอดภาพพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับมาอยู่กับสะใภ้คุณตาทองสุข โดยมื้อนี้นะครับเฮาก็สิมาติดตามเรื่องกลุ่ม VIP ของคุณตาทองสุข เกิดจากสาเหตุหยังนะครับ ที่หลายท่านหลายคนโอนเงินมาแล้วนะครับ เพื่อที่เข้ากลุ่มเนี่ยเป็นหยังคือเข้าบ่ได้สาเหตุเกิดจากหยังนะครับเมื่อนี้สะใภ้คุณตาทองสุขมีคำตอบให้ FC ทุกท่านทุกคนสำหรับผู้ที่โอนเงินแล้ว หรือว่าผู้ที่ยังบ่โอนเงิน อยากรู้ตัวเลขคุณตาทองสุขนี่ต้องทำจังใดคลิปนี้มีคำตอบจากสะใภ้คุณตาทองสุข
มันดึงเขาบ่ได้มันเด้งกลับ อ่านคนที่ส่งเงินเข้ามาที่มาสมัครเด้อค่ะ ให้ทักเข้ามาในเพจ
อืม
แต่ละเพจเด้อค่ะ
ในช่อง YouTube
แต่แต่ละช่อง YouTube แล้วค่ะ ทักมาบอกว่าส่งมาแล้วจ้ะเพราะว่าช่องของพ่อตาเดี๋ยวนี้มีปัญหานะคะ
ค่ะ
จ้ะมันบ่สามารถดึงลูกกลุ่มเขาได้นะคะ
ให้แกงสลิปมาทางไลน์ได้เนาะค่ะ
ให้แกล้งสลิปมาทางไลน์
เอาขออนุญาตสรุปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาเป็นว่าให้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มไล่ของคุณตาทองสุขเนี่ย ให้โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างของ Boonpharuay นี่นะครับ โทรมาหา Boonpharuay Boonpharuay สิเว้าสู่ฟังว่าต้องแก้ไขปัญหาจังไดเฮ็ดจังใดนะครับ หรือว่าผู้ที่โอนเงินมาแล้วเนี่ย ยังบ่ถูกดึงเข้ากลุ่มเนี่ยสิแก้ไขปัญหาจังใดนะครับ โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทำแล้วผู้ที่ตกหล่นอยู่ล่างนี่เขาบ่เห็นเด้
บ่เห็น
จ้ะ
อ่านะเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเจ้าส่งสลิปมาให้
จ้ะ
เนาะส่งสลิปมาให้แล้วเขาก็สิจดชื่อว่าชื่อไร่ชื่อว่าอีหยังก็สิเอาชื่อไร่มาให้เจ้าให้เจ้าดึงเข้ามันสิครบทันทีเลยคน
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าปัญหามันมีอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้นะ
จ้ะ อันที่ไลน์ของพ่อตาแล้วก็พยายามดึงแหละค่ะ
ครับ
มันดึงบ่ได้
ครับ
อ๋อ
มันถือคล้ายๆว่ามันถือกีดกันนะคะ
อืมนั่นนะมันถูกปิดกั้น
จ้ะมันเด้งกลับนะคะ ดึงดึงลูกค้าทุกคนดึงดึงอยู่ค่ะ
ทั้งทั้งสองเบอร์เลยบ่
ทั้งสองเบอร์ถึกแล้ว
บ่
ถูกแล้วอ๋อ
ถึกทั้งสองเบอร์แล้วค่ะ
โอ้แปลว่าเต็มแล้วทั้งสองเบอร์แล้ว
อ๋อ ค่ะ
บ่สามารถเฮ็ดหยังได้เลย
บ่
ค่ะ
จ้ะเมื่อคืนก็เฮ็ดแล้วบ่ได้เด้งกลับอย่างเดียวนะอ้าย
อืม บ่ อืมเอาเอาสิ
จ้ะ
อ่า เดี๋ยวเฮาก็สิแก้ปัญหา โดยที่เอาจังที่โทรมาโทรมาหาผมแล้วก็มาแจ้งสลิป เดี๋ยวผมสิอ่า เอาชื่อที่ผู้ใดตกหล่นเนี่ยมาดึงเข้าอีกที่หนึ่งเนาะ
จ้ะโอเคแม่นแม่น
เอาซั่นเนาะ ครับผมครับ
อันนี้เก็บคนที่ตกหล่นว่าซั่นเออ
เก็บคนที่ตกลงที่ส่งแล้วนะค่ะ
อ่าเก็บคนที่ตกหล่น
ครับผมเก็บคนที่ตกหล่นวันต่อตอนนี้
จ้ะ
คนที่ตกหล่นที่
จ้ะ
อืม
เขามาบ่ท่านอ่าที่เขาโอนเงินมาแล้วยังบ่ได้นะเพราะว่ามีคอมเมนต์มาหลายเหลือเกินนะนะตรงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำอ่าผมอ่านคอมเมนต์จนผมได้ปิดคอมเมนต์ไว้
ตอนนี้ปิดไปเบิดแล้วเด้
อ่าผมปิดคอมเมนต์ไว้เด้ตอนนี้อ้าวบัดนี้นอกเหนือจากนั้นก็มีบางหนึงนี่ยอดผ้าป่าได้หลายปานใด
จ้ะจ้ะ จ้ะ ได้สองหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ FC ครับ
จ้า
ยอดผ้าป่าคุณตาทองสุขและครอบครัวนะครับ ที่มาทางโรงเรียนบ้านหนองบัวบานนี่นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้ก็นาแนมอยู่คือกัน อ่านาติดตามอยู่คือกันสำหรับยอดผ้าป่าเดี๋ยวเฮาก็สิมาลุ้นกันว่าเอ่อเลขเลขยอดผ้าป่าเมื่อนี้เนี่ยสิไปตรงกันกับเลขโตเน้นของคุณตาทองสุขบ่สำหรับงวดวันที่ 30ธันวาคม 2564เนาะ
จ้า จ้า
ที่แน่ๆนะ add ไลน์มามาบ่ได้เนี่ย ผู้ใดโอนอ่า เงินเพื่อที่เขากลุ่มมาแล้วเนี่ยก็ให้อ่าโทรมายังช่องต่างๆนะครับโทรมา
ที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้
จ้าทายทำมาจากช่องที่ทายทำอยู่นะจ้าโทรมาแล้วก็มาแจ้งสลิปแจ้งซื้อ
อ่า ครับผม เฉพาะช่องที่ลงคลิปนี้เท่านั้นนะครับ
จ้า จ้า
อ่าแล้วก็มาแจ้งซื้อ แล้วก็ส่งสลิปมาอ่าแล้วเฮาก็สิได้ปฏิบัติการผู้ตกหล่นเนี่ยดึงเข้ากลุ่มให้ครบทุกคน
ค่ะ
เนาะ
อ่าบ่ให้ตกให้ล้นนะ
ค่ะ
อ่าบ่ให้
จ้า
คะพี่น้อง
ตกให้หล่นเพื่อว่าคันมันเปลี่ยนจังซี่มันบ่ให้เสียน้ำใจทุกคนน่ะนะก็
แม่นอยู่ค่ะค่ะ
อ่าเพราะว่าคนผู้เดียวนี่เทิงสิยากลูกแม่นบ่เทิงสิมาดึงไล่เข้ากลุ่มเนี่ยคนเข้ามาจำนวนหลายมาก
แม่นแม่นค่ะหลายค่ะ
ก็เลย ก็ขอโทษขออภัยมาในนาทีนี้เพราะว่ามันมันเฮ็ดจังไดมันดึงได้บ่ทุกคนเด้เนาะ
ค่ะ ทางทางทางทีมงานก็กำลังสิหาทางซอยแก้ไขค่ะ
แม่น ทั้ง จ้า
แก้ไข
อืมแก้ไขซอยกัน
อ่าซอยกัน
จ้า
เนาะเอาของสันเนาะ
จ้า
ครับผมเอ่ะคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละเนาะคือคือเป็นการแจ้งข่าวสารซื่อๆ
ค่ะ
อ่าคลิปนี้สำหรับตัวเลขนี่ก็คือมื้อนี้มีตัวเลข แต่ตัวเลขยอดผ้าป่าโรงเรียนนี่ล่ะเนาะ
จ้า
อ่าหนึ่งหกพันเอาอย่างก่อน
หนึ่งสองหมื่น
สองหมื่น
หกพัน
หกพันหนึ่งร้อย
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาทถ้วน อืมเอาเอาไปเฮ้งๆเรื่อยๆกันงวดนี้ก็ได้ผ้าป่าคุณตาท่องสุขและครอบครัวนะครับ
FC
อืม FC นำเออแม่นแม่น
อ่าของพ่อ
FC พร้อมค่ะ
แม่นเออเออ
อ่า FC
FC ทุกผู้ทุกคนสุผู้สุคนเอ้าผิดเออสุ
อย่าลืม
อืม
ผู้สุคนนั่นละเนาะ